สวัสดีครับ มาพบกับอร่อยหลังบ้านกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็จะพามาทำเมนู ยำขนมจีนนะครับ ใส่หมูยอ รสชาติแซ่บๆเลยนะครับ เพื่อนๆ สายยำสายตำก็มาลองดูคลิปนี้กันได้นะครับ ทำไม่ยากเลย และเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและวิธีทำกันครับ วัตถุดิบอย่างแรกของเราก็จะเป็นหอมแดง พริก ถั่วฝักยาว สามอย่างนี้ผมก็ซอยมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ตามด้วยผักชีฝรั่งครับ ก็หั่นซอยเรียบร้อยแล้วครับ ต่อไปก็จะเป็นหมูยอหนังนะครับ ผมก็ได้หมูยอหนังมาจากร้านสะดวกซื้อ อันนี้ก็นำไปลวกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ลวกแค่นิดเดียวพอนะครับ ประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีนะ ตามด้วยขนมจีนครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราไปเริ่มยำกันเลย ผมก็จะยำใส่กะละมังนี้นะ อย่างแรกของเราก็จะเป็นปลาร้าครับ ใส่ไปเลยหนึ่งทัพพี พริกครับ ตามใจชอบนะ ใครอยากได้เผ็ดก็ใส่ตามที่เราชอบเลยนะ ตามด้วยน้ำตาลมะพร้าวครับ น้ำต้มสุกหนึ่งทัพพีครับ ตามด้วยมะนาวครับ มะนาวก็จะใช้อยู่ประมาณสองลูกนะครับ ส่วนผสมต่างๆเราก็ตั้งต้นไปก่อนนะครับ ใครอยากได้หวานเพิ่ม เปรี้ยวเพิ่ม เค็มเพิ่ม หรือความเผ็ดเพิ่มก็ค่อยลองชิมดูนะครับ ก็ลองชิมดูแล้วนะครับ ผมก็อยากได้ความเผ็ดเพิ่มอีกนิดหนึ่ง แล้วก็เติมพริกเข้าไป เติมพริกเสร็จเรียบร้อยก็ตามเครื่องที่เราหั่นเตรียมไว้ครับ ก็มีหอมแดงพริกแล้วก็ถั่วฝักยาวครับ ตามด้วยหมูยอครับ แล้วก็เส้นขนมจีนครับ คนส่วนผสมต่างๆให้เข้ากันดีแล้วนะครับ ตามด้วย ผักชีฝรั่งครับ จากนั้นเราก็คนอีกสักเล็กน้อยก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะครับเพื่อนๆ โอเคครับ ก็เป็นอันเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเสิร์ฟลงถาดกันนะครับ ใครมีผักอันไหนที่ชอบทานก็นำมาเป็นกับแกล้มได้นะครับ กลิ่นหอมมากๆนะครับ น้ำลายสอเลยนะครับเพื่อนๆ รสชาติที่ได้ก็จะเผ็ดเปรี้ยวนะครับ แล้วก็มีความเค็มของปลาร้าอีกนิดนึงนะครับ หวานนิดเดียวพอนะครับ ของผมก็ไม่หวานมากนะ โรยแคบหมูเข้าไปอีกบอกเลยว่าฟินสุดๆนะครับเพื่อนๆ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเมนู ยำขนมจีนของเรานะยำขนมจีนของเราใครอยากจะเปลี่ยนหมูยอเป็นปลาทูทอดก็อร่อยเช่นกันนะครับ เพื่อนๆก็ลองนำไปทำตามกันดูได้ ถ้าใครชอบซื้อทานก็ลองทำทานเองได้นะครับ สูตรนี้บอกเลยว่าแซ่บอร่อยมากๆนะครับ และถ้าหากใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปของทางช่องด้วยนะครับ หรือถ้าหากเพื่อนๆอยากได้คลิปเมนูตำๆยำๆเมนูแซ่บๆอันไหนอีกก็ลองคอมเมนต์มากันได้นะครับสำหรับวันนี้แอดมินก็ต้องขอตัวลาไปแล้ว ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า เมนูหน้า สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปแล้ว สวัสดีครับ